มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมคฤหาสน์หรูของมหาเศรษฐีชื่อดัง จะหรูหราอลังการแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ คฤหาสน์หรูแห่งนี้มีอยู่ แปด ชั้น มูลค่าสูงถึง สี่ร้อย ล้านบาท ที่เมืองซินจู ประเทศจีน ทุกชั้นมีบริเวณกว้างขวาง และตกแต่งราวกับพระราชวังเป็นของมหาเศรษฐีชาวจีน ชื่อหูฮั่นเหยียน มีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี โดยมหาเศรษฐีท่านนี้มีธุรกิจด้านอุตสาหกรรมการขนส่งเครื่องจักรกล อันดับหนึ่งในสามของเอเชีย นอกจากจะได้รับการยกย่องในเรื่องการงานแล้ว ชีวิตด้านความรักของเขาทำให้หลายคนทึ่งเลยทีเดียว เพราะมีภรรยาสี่คน มีลูกๆอีก สิบสี่ คน และยังมีสาวๆข้างกายรายล้อมอีก สิบหก คนเพื่อให้ภรรยาและลูกๆกว่า สามสิบสี่ ชีวิตที่อยู่รอบข้าง มีชีวิตที่มีความสุข เขาจึงได้ตัดสินใจสร้างคฤหาสน์หรู แปด ชั้นแห่งนี้ การตกแต่งภายในหรูหราอลังการ มีห้องน้ำที่กว้างขวางมาก และปลูกต้นซากุระที่เขาชื่นชอบไว้รอบๆคฤหาสน์ ถึงแม้ว่าจะมีลูกมากมาย แต่เขาก็แสดงความรักและดูแลลูกทุกคนทั่วถึง ไม่ขาดตกบกพร่อง ทุกคนได้รับความรักเท่าๆกันอย่างไม่มีปัญหา เช่น จัดงานฉลองวันเกิดครบรอบ สิบสอง ปี ให้กับลูกสาวคนที่ สิบสอง ของเขา เพื่อให้ลูกสาวมีความสุขในวันเกิด เขาได้เปลี่ยนรูปแบบความหรูหราภายในคฤหาสน์ของเขาเอง ให้เป็นแนวที่ลูกสาวชื่นชอบ และเพื่อให้ได้เห็นรอยยิ้มที่มีความสุขของลูกสาวและยังดูแลและทำดีกับลูกเขยมาก ในครั้งที่ไปญี่ปุ่น เพื่อไปเยี่ยมลูกสาวคนที่สอง เขาก็ไม่ลืมที่จะซื้อเสื้อ รองเท้าไปให้กับลูกเขยด้วย เมื่อเจอหน้าลูกเขยก็ให้อั่งเปาซองหนาอีกด้วย เพื่อเป็นการขอบคุณที่ดูแลลูกสาวของเขาเป็นอย่างดีตลอดมา เพราะเขามีความเชื่อมั่นในตัวของลูกเขยเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยลูกสาวมากด้วยเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยมหาศาลอย่างเขา ไม่เพียงแต่ใช้เงินสำหรับภายในครอบครัวเท่านั้น แต่ยังทำบุญตอบแทนสังคมอีกด้วย เขาไม่เคยเพิกเฉยกับการทำบุญ ไม่เพียงแค่บริจาคเงินทองเท่านั้น แต่เพื่อเป็นการขอบคุณคนที่นำทางให้เขาเข้าสู่วงการด้านอุตสาหกรรมการขนส่งเครื่องจักรกล ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ในทุกๆครั้งที่เขาร่วมงานกุศลของวัด เขาก็จะพาคนคนนั้นไปทำบุญด้วย นั่นก็คือคุณพ่อของเขานั่นเอง ทุกครั้งที่เขาทำบุญที่วัดก็จะใช้ชื่อของคุณพ่อตลอด เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณพ่อสำหรับความสำเร็จในอาชีพของเขา และเป็นการทำบุญเพื่อให้คุณพ่อที่อยู่บนสวรรค์ได้รับส่วนบุญ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ